ชนาธิปไม่ไหวอย่าฝืนแฟนบอลทีมชาติเข้าใจได้ซัปโปโรเผยชนาธิปเจ็บซ้ำตอนซ้อมแพทย์ชี้พักสองสัปดาห์ ความเคลื่อนไหวของชนาธิป สรงกระสินธ์แนวรุกทีมชาติไทยของสโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโรทีมในศึกฟุตบอลเจลีกหนึ่งประเทศญี่ปุ่นซึ่งกำลังอยู่เรียกความฟิตจากอาการบาดเจ็บเอ็นหัวเข่าก่อนหน้านี้แต่ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมทางสโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโรระบุว่าชนาธิปได้รับบาดเจ็บซ้ำระหว่างการฝึกซ้อมซึ่งแพทย์วินิจฉัยว่าอาจต้องพักเพิ่มอีกประมาณสองสัปดาห์เพื่อให้หายขาด รายงานระบุว่าชนาธิปได้ลงเกมรียกความฟิตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ได้รับบาดเจ็บซ้ำจากจังหวะสับกายยิง ซึ่งต้องเอี้ยวหัวเข่าทำให้เกิดอาการกระตุกเล็กน้อยโดยตอนแรกเมสซี่จะคิดว่าไม่เป็นอะไรมากแต่จากนั้นช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาได้ลงซ้อมการครองบอลกับเพื่อนร่วมทีมแต่เกิดอาการเจ็บจนเตะข้างซ้ายไม่ได้จนต้องขอออกจากการซ้อมแล้วไปปรึกษาแพทย์เพื่อเข้ารับการสแกนล่าสุดผลออกมาระบุมีเลือดออกจุดเดิมและต้องใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์เพื่อให้หายขาด สำหรับชนาธิป สรงกระสินธ์มีกำหนดการเดินทางมาสมทบกับทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดเตรียมศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ยู เอ อี ในระหว่างวันที่ สามถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่อย่างไรก็ตามจากอาการบาดเจ็บซ้ำดังกล่าวทำให้ต้องลุ้นว่าชนาธิปจะสามารถเรียกความฟิตกลับมาลงสนามช่วยทัพช้างศึกในทัวร์นาเมนต์สำคัญนี้ได้ทันหรือไม่ ดิฉันคิดว่าถ้ามีอาการบาดเจ็บรบกวนแบบนี้แจ้งถอนตัวได้นะคะไม่จำเป็นต้องบินไปสมทบก็ได้รักษาตัวให้หายดีกว่าค่ะแฟนบอลทีมชาติไทยเข้าใจเพราะชนาธิปมีอาการบาดเจ็บรบกวนมาตลอดซีซั่นนี้ดิฉันคิดว่าควรรักษาตัวที่ญี่ปุ่นดีกว่าค่ะ ข่าวก่อนหน้านี้ถึงแม้ชนาธิปจะยืนยันบินไป ยู เอ อี ก็ตามเท่านี้แฟนบอลก็ซึ้งใจแล้วแต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้วเมื่ออาการบาดเจ็บไม่สู้ดีพักและถอนตัวจากทีมชาติทัวร์นาเมนต์นี้ไปก่อนได้ค่ะดิฉันคนหนึ่งค่ะที่เข้าใจสถานการณ์ดีค่ะเพราะมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆค่ะณตอนนี้ขุมกำลังแดนกลางที่มีอยู่ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานทีมชาติอย่างเต็มเปี่ยมแล้ว เป็นกำลังใจให้ค่ะเจสู้ๆค่ะ
แล้วฉันจะฟื้นฟื้นหัวใจ ตัวเองได้ไหม